It might seem crazy what I'm about to say.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงอร่อยริมทางวันนี้ครับ อี คิว พามาที่นี่ครับตลาดรวมทรัพย์นะฮะรวมมาแล้วครับคุณผู้ชมมีอยู่ประมาณ <laughs> สิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะจะทานข้าวได้หรือเปล่ายังไม่รู้นะฮะแต่วันนี้เนี่ยผมชี้เป้าร้านหนึ่งครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดเลยนะฮะชื่อว่าร้านรวยแซ่บอ่ะตามมาเลยครับ
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth.
เอาละครับนี่นะครับร้านรวยแซ่บครับสวัสดีพี่เจ้าของร้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยฮะ
ค่ะ ชื่อหนิงนะคะ เจ้าของร้านลุยแซ่บสาขารวมทรัพย์ค่ะ
ครับผมร้านนี้มีมาห้าสาขาด้วยกันเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เปิดมานานหรือยังครับร้านนี้
ร้านนี้เปิดมา สาม ปีสำหรับที่นี่นะคะ
สำหรับที่นี่นะครับแล้วจุดเริ่มต้นเลยร้านรวยแซ่บร้านแรกเลยเปิดมากี่ปีแล้วฮะ
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วเปิดมาก็ประมาณเกือบ สิบ ปีได้แล้ว แต่ว่าสาขาใหญ่จะอยู่ที่ยูเนียนมอลล์นะคะ
เกือบสิบปีได้แล้ว อ๋อนี่แหละฮะอ่ะร้านนี้นะครับมีทีเด็ดอยู่ที่ผมไอ้พวกนี้ผมเคยได้ยินหมดแล้วอ่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลอะไรแต่ว่ามาใส่กับไข่หวาน
ค่ะ
นี่คือไข่หวานเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ไข่ยางมะตูม
นี่นี่ ไข่หวานนะครับ
หวาน ไม่เชื่อใช่ไหม
อืม
ต้องลองอีก
อืม อืม อืมอืมอืม อืม มันมาด้วยกันได้ยังไงครับไข่กับนี้ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
น้ำหนมผม
อร่อยอร่อย
อืมอืมอืม อื
อร่อยค่ะ
ม อืมโอ้เกือบคุยไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมครับอ่ะงั้นขอสักสองสามชามแล้วกันนะคะเอาที่เด็ดๆเลยแล้วไปนั่งคุยกันตรงนู้นดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
Love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel.
เอาละครับสองชามอยู่กับผมแล้วนะฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าทั้งสองชามต่างกันแต่ก็มีสิ่งที่เหมือนกันคือไข่หวาน
ใช่ค่ะ
เริ่มเริ่มต้นกันเลยไอ้ไข่หวานนี่มันเริ่มต้นมายังไงฮะอยู่ดีอยากจะใส่หรือว่าไปได้สูตรจากไหนมาฮะ
อ๋อ ก็คือจริง ๆ แล้วเราชอบทานต้มยำ ใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่าอะไรที่ทานกับต้มยำแล้วจะอร่อยก็เลยลองต้มไข่
อืม ครับ อ๋อไอ้ตัว
พอลองขายลูกค้าก็ชอบ
ชอบเหมือนกันนะฮะคือตอนแรกมันยังไม่ได้มีไข่มาตั้งแต่แรกใช่ไหมฮะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเฉยๆแล้วอยู่ดีแบบว่าชอบไข่ก็เลยลองมาใส่ดูแล้วดันดีอย่างนี้
ค่ะ จริง ๆ แล้วก็มีตั้งแต่แรกแล้วใช่ค่ะ
มีแต่แรกเลยอ๋ออย่างนี้นะฮะอ่ะสองชามที่เอามาให้ลองชิมนะครับชามแรกคืออะไรฮะ
เป็นทะเลนะคะ เมนูทะเล
นี่นะครับทะเลนะฮะเส้นก็เป็นเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราชอบชื่นชอบกันนะครับดึงๆอย่างนี้นะฮะ ที่เด็ดของร้านพี่คืออะไรครับ นอกจากเจ้าไข่นี่นะฮะ
จริงๆแล้วอ่าที่เด็ดของเราเคล็ดลับของเราก็คือของสดสะอาดนะคะเราเน้นจริงๆวัตถุดิบนะคะตั้งแต่วันแรกที่เปิดร้านจนถึงวันนี้วัตถุดิบของเราก็เหมือนเดิม
ครับ อืม ก็คือใช้อันเดิมนะฮะสิบปีที่แล้วกุ้งนี่นะครับก็ตัวที่สิบปีที่แล้วจะบ้าเหรอฮะคุณภาพของมันใช่ไหมฮะ
มันเป็นฟอสซิลของกุ้งไม่ใช่ค่ะ <chuckles>
แหมตลกแล้วนะฮะอ่ะนี่คือสิ่งที่แบบว่าเลือกคัดสรรดีๆมาให้กับลูกค้านะครับแต่ว่าร้านเนี่ยมีตั้งหลายสาขาคุณภาพทุกสาขาเนี่ยเท่าๆกันนะ
เท่ากันค่ะของเราจะสั่งจากที่เดียวกัน
จากที่เดียวกันนะครับแล้วก็ควบคุมคุณภาพนะครับที่นี่ตลาดรวมทรัพย์คนที่มาทานที่นี่เนี่ยโดยมากเป็นคนทำงานออฟฟิศก็ต้องทำอะไรรีบๆเร็วๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็เลยเป็นหนึ่งเมนูที่โดนใจเลยทีเดียวนะครับรสชาติเป็นทางไหนบ้างลองชิมหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่
Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space
วะ โอ้ย
with the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof.
อร่อยเยอะทีเดียวนะครับแหมชามนี้เมนูไหนคือเมนูยอดนิยมของที่ร้านฮะ
เมนูทะเลนะคะใช่ค่ะ
ทะเลนี่เลยนะ ก็ต้องสดนะครับเพราะว่าอาหารทะเลเนี่ยมันคุมยากหน่อยถ้าเกิดไม่สดแล้วรู้เลยนะ
ใช่ค่ะ
ทานปั๊บเนี่ยถ้ากุ้งไม่สดปั๊บกุ้งจะแบบว่าลื่นปื๊ดหลุดง่ายอย่างนี้นะฮะเนื้อเละๆยุ่ยๆนะครับหรือว่าปลาหมึกนี่นะฮะก็จะไม่กรอบกรึบๆนี่นะครับอืมมา ชามแรกผ่านไปครับมาที่ชามต่อมาครับ ย้ายกันฮะ อ่ะพี่ห้ามกินนะครับนี่ของผมนะฮะ ชามที่สองครับอันนี้ก็เป็นเมนูขายดีเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่เรียกไข่ยางมะตูมมันเรียกไข่หวานนะฮะ
เพราะว่าพอทานกับน้ำต้มยำแล้วก็ออกรสชาติหวานกลมกล่อม
อ๋อ คือไข่ปั๊บเนี่ยพอมันมาช่วยอ่าลองดูคุณผู้ชมครับ
ทานได้แล้วค่ะ
อ๋อทานได้แล้วเหรอฮะแหมเมื่อกี้ไม่เตือนทันทีอืม
ใช่ <chuckles>
อืมมันช่วยแบบทำให้รสเผ็ดน้อยลงด้วยนะครับแล้วก็หวานกลมกล่อมเลยทีเดียวนะครับมาชามนี้นะครับ เป็นต้มยำเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนเจ้าตัวเครื่องเนี่ยนะครับเป็นหมูเด้ง
ใช่ค่ะ
หมูเด้งนี่มีทีเด็ดพิเศษยังไงครับที่ร้าน
จริงๆก็คือเป็นหมูเด้งที่เราใช้มาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เปิดร้านก็คือเป็นเจ้าเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวที่เรารับมาอยู่นะคะ
นี่เป็นหมูเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วเหรอครับ ผมล้อเล่นนะฮะเป็นคุณภาพเดียวกันนะฮะยังคงรักษาคุณภาพแม้ว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่มีการลดสเปค
เหมือน
ของก็ดีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ
ครับ มา
Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel.
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยเลยครับอือหืออ่ะ ไฮลี่ครับฝากร้านให้ผู้ชมนะฮะ
ก็ฝากสำหรับลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านไปผ่านมาแถวอโศกนะคะ เชิญแวะทานได้นะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำรวยแซ่บนะคะ ตลาดรวมทรัพย์ค่ะ
ครับร้านเปิดปิดกี่โมงฮะ
ก็เปิด สิบ โมงนะคะ ปิดบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ
ครับหยุดวันไหนบ้างไหมฮะ
ก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ
ครับผมนี่นะครับคือร้านอร่อยๆนะฮะริมทางที่รสชาติก็เรียกว่าดีทีเดียวมีถึงห้าสาขาด้วยกันนะครับร้านนี้เลย
ค่ะ
รวยแซ่บนะครับก๋วยเตี๋ยวรสแซ่บจริงๆนะครับในวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอลุยต่อกันนะฮะสองชามนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ที่ตลาดรวมทรัพย์เหมือนเดิมครับจะพาไปร้านอื่นๆอีกครับ
Down, can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof.
เอาละครับน้องมีนพี่พูดเลย
ว่า
ฉันอิ่มมาก
อิ่มมากทั้งอิ่มทั้งอร่อยวันนี้
และสนุกมากๆด้วย
สนุกคือพี่โตนน่ารักมาก
ฉันบอกเลยนะนางก็มีของนะ
ๆ มีของส
ไม่ใช่จะแบิบว่าเรียบร้อยอย่างเดียวนะจ๊ะ
ก็ดูตอนกินขนมหวานสิ
เออ
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ที่นี่สุดครับอ้าย
เอ อยอมใจนะ
happy นะครับเอาล่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะขอบคุณทุกการติดตามด้วยสัปดาห์หน้าติดตามแล้วกันเนาะว่าเราจะพาใครไปเหยียบเบรกกันและไปเหยียบเบรกที่ไหนนะ
เออ ค่ะ ถูกต้องรับรองว่าแซ่บแน่นอนนะคะ
ใช่แล้ววันนี้เราส่งกันลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
You, uh, hey, hey. Clap along if you feel like that's what you want to do.
วันนี้ครับจะมาที่
จริงปะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะอ๋อยังเหรอ
ยัง เออ
เออ
โพนยางคำครับเกษตรนวมินทร์
โพ นตะตองตอยตะตองตอยโพนอย่างคำตัดตัดตัดโพนโพนอย่างคำไม่มีด้วย
เออ เออ ไม่มี
ซึ่งเพลงอ่ะผิดมาก
แต่งเอง แล้วลำ
แต่จริงๆอ่ะพูดถึงโพนยางคำอ่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่ต้นเตรียมเพลงพิเศษมาด้วย
เพลงอะไร
ที่เข้ากับร้านมาก
ชื่อ เล่นโน คาร์เพนเตอร์มาอีก
ฉันรู้สึกว่ามันต้องเป็นบรรยากาศของคาร์เพนเตอร์
คือขณะที่ยืนอยู่ก็จะได้ยินเสียงเพลงมาลำไรลำไรอยู่ข้างหู
หรืออีกเพลงคืออะไรรู้ป่ะ
เพลงอะไร
หนึ่งสองสาม Country Road
อ๋ออ่าได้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 
Take me home พี่ต้นครับไป
ครับ
ชอบชอบตรงนี้
<laughs>